นี่ อันนี้ทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ค้าขายจะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คำพูดศักดิ์สิทธิ์เป็นที่น่าเกรงขาม น่าเชื่อถือ น่าเคารพ ส่งผลต่อการติดต่อค้าขาย การเจรจา นี่ สามารถแก้กรรมให้กับผู้ที่ทำงานที่ต้องใช้ชื่อเสียง อย่างนักร้อง นี่ แล้วเราก็เอาไปแขวนได้ เคาะไปหนึ่งที เรียบร้อย อ๋อค่ะ ให้ผ่าน